ข้าวปุ้น กินข้าวเหนียวอยู่วะแม่โอ้ขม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  โอ้สีแม่มึงคมควรให้ แซ่บไหม น้ำลาย
สีน้ำลายแหลก
สีนคือตำหุ่งงานบุญเลยแม่อ่ะ
เอ้าบ่งานบุญก็ตำได้แบบนี้นะ
มันเป็นแต่แซ่บเอาข้าวผมบ่กินดอกผมจะกินผัก เนื้อทอดครับผม ว่างไปใส่ดี นี่เนื้อทอด จากต่อได้นะครับ ร้านอาเธอร์ฟาร์ม ไผอยากซิมก็ลองเบิ่งเอาแม่จัดการเลย
สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาแซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินส้มกันเด้อ
สวัสดีครับยุดดี้พาแซ่บครับ โอ้เอามือเลยป่ะแม่ ขึ้นแม่สิเล่นมุก แม่สิบ้างเลย
บ่เอามือยังไงลูก น้ำตำหูแม่ลูก
แม่มึงหุ้งเฮิมหมดแล้ว
บ่ธรรมดา ตำหุงกับทอดเนื้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มากินส้มกันเด้อ
เอาขอบคุณแม่ สุดยอดพี่น้อง เนื้อ
มื้อนี้แม่บ่ทอดกรอบ ไปทอดแค่สุก
ลืมว่ามีนี่
แม่มัน
เนื้อ
อ๋อ
เราสิบอกเขาเรื่องมึงไง
เอาว่าเขาเสียงใดจะได้กิน
แล้วลืมว่าสิบ่ใส่เขา เราจำน้ำกับมึง
เอาไว้แล้วหมดละ
ตำหุ่งแบบนี้ ต้องมีโอ่ยไก่ทอดเนาะแม่เนาะ
มื้อนี้มีเวลาทอดกับพ่อละลูกมาขอมาก แซ่บไปเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ
ตำเองไผว่าบ่แซ่บเลยนี่มึงมากินกับโอ้ย
<laughs> เพิ่งเอาผักใส่หลายๆก่อน
ผักลกๆย่ำเนี่ย
ช่วงนี้ผักกำลังออก งามปานยังแซ่บอีก ยามอันฝนน่ะบ่งามบ่แซ่บอัน อึดอึด
อุ๊ยยัง
ผักน่ะ
มันปลูกบ่ค่อยได้
มันเฮ็ดยาก
มื้อนั้นนะ ผมไปเห็น ผมไปตลาดเนาะเพิ่นเฮ็ดปลาแดกขาย
บ่
ผมเห็นแล้วคิดฮอดแม่ว่าซั่น
เห็นปลาแดกคือฮอดแม่หั่นบ่ ส่วนตัวแม่เฮ็ดปลาแดกเนาะ
บ่มีเงินซื้อเลยคิดฮอด
โอ้ ซั่นบ่
อยาก บ่แม่นดอก เห็นแล้วคิดฮอดโอ้คิดฮอดตอนแม่ตำเด้จั่งซี้นะ แต่แซ่บ ไปซิมเบิ่งเพิ่นแหน่โอ้ยังคิดฮอดแม่กว่าเก่า เพิ่นเฮ็ดแซ่บกว่าแม่
ยังบ่ฝากเงินมาให้แม่เขาก็ทำแม่ แม่จะได้ไปซื้อปลาแดกมาไว้
เห็นเทื่อแรกนี่คิดฮอดแม่แล้วโอ้ตอนแม่ตำนี่คิดฮอดนี่ ผมไปซิมเบิ่งเพิ่นยังคิดฮอดแม่กว่าเก่า แซ่บกว่า แซ่บกว่าแม่ อืม เนื้อกับนัว
ก็กินสองเทื่อแล้วบ่เนี่ย
อันใด
น่ะ
สาม
ยังเทื่อของแซ่บคือเก่า
แม่ว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิกินนำเฮาบ่เนี่ย กินซุมกันบ่
มากินซุ่มกันเด้อพี่น้องเด้อกินพร้อมกันกินหลายๆคนมันค่อยแซ่บ ยามนี้ผักก็หลายบักเล่นก็หลาย
ถือเด้เนาะ อยู่สวนในหนามารับพุ่นนะแม่ สมัยนั้นน่ะมันได้หลาย เนี่ยไปเก็บอันน่ะ เพิ่นปล่อยงัวเขานะ
แม่น
ปล่อยงัวเขาไปกินนะ ลังใหญ่ๆน่ะลังละ50
งัวมัน
บาท
แม่นอยู่ เทื่อมันถืกก็ต้องยอมรับคือว่าล่ะ ผู้นั้นก็เฮ็ดได้ผู้นี้ก็เฮ็ดได้
ปานหุ้นเนาะ น่ะ มันนัวบ่
นัว นัวนัวเนื้อก็นัว พอดีกินพี่น้องรสชาติเนี่ยพอดีพอดีเลย พอดีนัวแล้วก็พอดีออกรสสีหวานๆจักหน่อย แหลมๆจักหน่อย
ปลาแรมปลาแรมไปว่าหยัง
แต่ว่าแซ่บ แซ่บไปจั่งซั้นเนาะ
มันเป็นแปลกๆนะ
เรื่องบักเล่นเว้าเรื่องบักเล่น
อืม กรอบ
เว้าเรื่องบักเล่นเว้าอีกก่อนพี่น้อง
อืม
แต่กี้ยายเตี้ยนี่เป็นคนสวนนี่พี่น้อง ปลูกผักปลูกแตงปลูกของขายนะสิมีเอื้อยผู้หนึ่งเลาเอาเป็นคนไปขายยายเตี้ยสิเป็นคนปลูก บัดเลามาแต่ตลาดเลาก็เฮ็ดซอยจั่งซี้นะ บักเล่นพันหน่วยใหญ่น่ะพี่น้องโลแต่กี้มันบ่ฮอดบาทเดะบ่ฮอดโลละบาทเดะ มันก็หลายหลายแดงใจวายอยู่ บักเล่นน่ะ
บ่
เออ
บ่ปล่อยงัวไปกินจักบาทเนาะ
ยามมื้อใดเพิ่นเอาลังมาไปญาดลังกันนะ ผู้ใดญาดเก่งได้หลายลังน่ะ
ไล่ อืมค่าจ้างตามลัง บ่
ลังนี่สมมุติสิกำหนดให้ผู้ละจากลังจากลังจั่งซี้นะ
อืม
ผู้ไปก่อนเอาหลายเอาหลายผู้ไปรุ่นมาได้น้อย บัดนี้เก็บมากองไว้ลังบ่มาฮอดแล้วมันสุกเนาะกองลิบหัวพุ่นน่ะท่วมหัวพุ่นน่ะ
บ่เล่นน่ะ
แม่น หาเพิ่นสิมาโอ๊ยมันบ่ได้ขาย
มันเน่าบ่
มันก็เน่าหั้นแหล้วมันสุก
มันเละเนาะ
แม่นเละ บัดนี้ ให้หลานหลานน้อยๆน่ะไปเฝ้า ควายก็มากินเด้พี่น้องงัวก็มากินบักเล่นสุกน่ะอีหลีมันส้ม แล้วสองคนไปเฝ้างัว
ไปเฝ้าบ่ให้งัวมากินอันบักเล่น
บ่ให้งัวบักเล่นกินเล่นน้อยกินมาหลายกว่างัว
อืมมันหนาบ่ให้ไปเฝ้าซ้ำ
มันก็สิออกหวานๆส้มๆเนาะบักเล่นสุกเนาะ หาไปโอ้ เขากัดเนาะเขากัดแล้วเขาวี่ถิ่มเขากัดแล้วเขาวี่ถิ่มเนาะ
มึง อันใดแซ่บก็กินอันใดบ่แซ่บก็ทิ่ม ถึงหน้าสูอย่ามาเด้อติ
มื้อหน้าอย่าไปเฝ้าเด้อมันกินโลด เด็กน้อยสองคนมากินบักเล่นเก่งๆ
อืม
บักแตงน่ะคันขายได้ขาย ถุงหนึ่ง10 โลจังซี่นะลูกเฮ็ด ได้หลายเด้
บ่
เก็บแต่ละเทื่อได้เทื่อละ200กว่าถุง300ถุง ถุงละ10 โล
กินนำกันบ่เด้
เฮ็ดนำกันเฮ็ดเป็นครัวเรือนไผครัวเรือนมันจังซี่นะ
อืม เฮ็ดแล้วมาแบ่งกันจั่งซี้บ่
แล้วเขาจั่งมาแบ่งกันหักค่านั้นค่านี้ออก
เขาเอิ้นหยังฮึกงสีบ่ รู้จักบ่
บ่รู้รู้แต่ว่าปันกัน
อืม
<laughs> บัดนี้แม่สิมีหลานน้อยสองคนบัดนี้ผู้หญิงกับผู้ชาย ค่ำมาเขาก็อยากมาเนาะไปบ้านเฮ็ดสวนไปอยู่ไกลจักหน่อย
อยากเมือบ้านบ่
อยากเมือพาเมือแหน่พาเมือแหน่ เดี๋ยวเก็บบักเล่นอันแตงแล้วก่อนบักเล่นแล้วก่อนค่อยเมือเนี่ย ผู้น้อยมันไปเก็บ มันว่าเก็บจั่งใดคือนานแล้วแท้ซั่นนี่ มันไปมันดึงเครือบักแตงลงข้างเบิด
อืม
มันนอนเก็บอึดเดียวแล้วแล้วจะไปเบิ่งโธ่มันดึงลงเครือลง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 เบิด
มันจะถูกแซ่แท้
<laughs> ผู้ใหญ่ว่าเนี่ยสิว่าผู้ใหญ่ก็หัว คันใดมื้อใดได้ถุงละ10 บาทนี่โอ้ได้เงินแน่น่ะลูก ได้เงินเลยล่ะคันได้ถุงละ10 บาท
ว่ามื้อละ200ถุงพู้นเนาะ
200 300ก็ได้สินะรถนี่เข้ามาว่าซั่น รถเพิ่นมารับ
เที่ยวเมื่อย
หน่วยใดหน่วยใดมันบ่งามนี่เอาไว้เพราะมันนี่ สามถุงก็ได้10 บาทลางเทื่อห้าถุง
อืม เที่ยวดีก็ดีว่าติ เที่ยวบ่ได้ก็บ่ได้
แม่น แล้วทั่วรัวดีแล้วมาปั่นกัน ได้ผู้ละ4,000 5,000โอ้ดีใจหลาย บ่แม่นเก็บเทื่อเดียวแล้วเนาะเก็บเป็น20 เทื่อพู้น20 กว่าเทื่อพู้น
เว้าความเก่าความหลังแล้ว อั่น สิไห้เนาะน้ำตาซึม
นี่จ้ะ
คิดพ้อตอนเพิ่นไล่ตี อืม
ไอ้ตีนี่ล่ะแม่ บ่รอล่ะแม่ แม่ก็ถือไอ้ตีมาคือกัน <laughs> มันก็เรียนวิทยามา วิชามาคือกัน
สมัยนี้บ่ตีแล้วเนาะ
ทุกมื้อนี้มันสมัยใหม่แล้วบ่ตีลูกตีเต้าติ
คำมันบอกไง
เอาความเว้าเอาแล้วเดี๋ยวนี้
นั่นแหละ แม่ สมัยนี้เขาบ่ตีกันแล้วคำมันบอกไงนะ
แม่น
<laughs> คันบอกอย่างเจอเลย แบบ
กินเท่าใดแซ่บไปหนาเนาะบัดนี้ มาเด้อมาคุยนำเด้อมากินนำเด้อพี่น้องเอ้ย
สิบ่ได้พอบ่เนี่ยผักสิเบิด
โอ้ยอยู่ในนั่นหลายโพด
แห้งไปกินดีอยู่ เอาไปกินกับสลัดให้สลัดกิน
ผู้ใดบ้านอยู่ใกล้ยายเตี้ยน่ะมาเด้อมาเอาผักสลัดเด้อ มากินเด้อแซ่บเด้อ
ส่วนแต่เพิ่นมา ผมเพิ่นมาแล้วบ่อยู่
ต้องนัดกันก่อนล่ะเนาะ
ผมก็บ่มานะ
<laughs>
มาเดี๋ยวใดก็บ่พ้อ
โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อผู้เพิ่นมาหาบ่เห็นยาย คันบ่นัดก็บ่เห็นกันอีหลีเนาะยายก็บ่ค่อยอยู่บ้านจังซี่นะ
บ่ได้ลงที่อยู่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ เขาบ่ได้เปิดแบบสาธารณะจังซี่นะครับผมเขาก็ป้องกันไว้นำ
โอ้คักๆๆแซ่บแซ่บแซ่บ
อันที่ยายเตี้ยบอกหมายถึงว่าพี่น้องไทบ้านจังซี่นะ
ให้บ้านอยู่ใกล้ๆนี่นะ
ที่ลืมกัน ว่า ทางไกลบ่ต้อนรับบ่ต้อนรับอยู่เด้อครับเด้อต้องนัดกันก่อนเด้อพี่น้องเขาต้องนัดกันว่า
แม่น
ว่างตรงกันบ่จังซี่นะถึงมาเลยนี่บ่ได้เดะเพราะว่า หมาหลาย มีไร ลางเทื่อก็บ่อยู่บ้านเดินทางนี่นะครับ
บ่ค่อยได้อยู่
ไปรีบเผาเนาะแม่เนาะ
โอ้ข้าวร้อนๆตำบักหุ่งเผ็ดๆเนื้อ
บ่เห็นฮ้อนเลยไปหาตัวเพิ่น
ข้าวร้อนๆนี่น่ะลูก
บ่ฮ้อน โอ้มันอืดโอ้แม่นมันอุ่น ปลาเฮา
โอ้แซ่บอยู่พี่น้องกินน้ำยายบ่น้อนึงนี่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ยังอยู่เบิ่งยายอยู่เนาะ
ครับ
เป็นแฟนรายการกันมาหลายฟ้าหลายปี
แล้วปานรายการวิทยุ
แม่นรายการของยายนี่ล่ะ เป็นแฟนรายการยายยายก็เป็นแฟนพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ยายมาตลอดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวอยู่ดีกินดีมีความสุขมีเงินใช้บ่เก็บบ่จน
ครับ แม่น ครับผม
สุขภาพแข็งแรงพอเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมบ่ดังเด้อ
อย่าลืมกันเด้อพี่น้องมื้อหน้ามาสู้กันใหม่ครับ